ผมว่านะ ต่อให้เก่งมากแค่ไหนอ่ะ ผมว่ามันไม่ใช่ประเด็น ผมว่าการที่คุณกตัญญูให้เป็นอ่ะ ผมว่ามันเป็นประเด็นสำคัญ โอเคนะ กับคนอื่นนะว่ากูทำเลวระยำ ทำไมมึงไม่พูดสิ่งที่มึงทำอะไรไว้กับกูบ้าง ไม่ชอบกันก็แค่แยกย้าย ไม่ใช่ว่าเอาไปนินทาให้มันบานปลาย จำเอาไว้นะ คนเราอ่ะ ถ้าทำอะไร ถ้ามันไม่สำเร็จอ่ะ มันมักจะมีแต่คนด่าแล้วก็คนเห่า ถ้าวันใดถ้าประสบความสำเร็จอ่ะ มันก็จะมีแต่คนแห่มาหา